ย่านแต่เงินว่าพอใส่
แต่ไอ้กันที่หอดขอรับแต่ความกับว่าอะไร ได้อายผมว่า
ละขอในน้ำของดี อยู่เมืองกาฬสินธุ์คำ
ก่อนที่สาม
บอนดินดำน้ำกระสุม เขียวชอุ่มมวน ป่าไม้ อยู่แคมกาย ตะปังเปล่า เออ
ประทับใจไทยกาฬสินธุ์
โอ้ยโอเคอี
พวกเขาสูงข้าวเน่า มีหลายหน่วยอยู่เลี้ยงกัน พอตะวันลาสีลงหลับเที่ยวทัดสวยด้วยอ้อมคืน
ตอนนี้กันสิว่าจบอีกเสียง
อนุโมทนาบุญนะเด้อพี่น้อง
โอ้ยแต่ของเรื่องก่อนรับไปกันได้ปีก็รู้ถึงว่าว่าเอาอยู่
แม่
แต่นายเขาว่าเอา
แต่หลงยาเบา
เออ
และขอเตือนใจไม่อย่าบ้าฝากความมาย้อนเป็นห่วง
นี่ละก่อนที่สี่
เตือนไว้รุ่นทั้งปวง
เพื่อจะของเสียง
หญิงและชายใหญ่หน่อยอย่าไปยุ่งเกี่ยว มัน
ก่อนนี้กันสิว่าจบมึงเสียบอกว่าเอา
ขั้นอยากร้องอยากลูกก็ร้องสิ่งที่มันดี ของมีไปมีผิด อย่าคิดลองโอ้ย คือยาบา อา
หัวกบเลยนะ
ผมละรวย ว่ามาละรวยผู้ขาเสกเด้อใส่แป้ง
นี่แหละก่อนที่
เลี้ยวสิเป้าไปตามลม
ก่อนที่กันสิว่าจบมึงรู้กันแล้วว่าเอา
เล่นมี
เล่นปี
อมคาถาลิ้นทอง
ปาตาแต่ว่าไม่กบ
อีกว่า
ของสัมมาภาโครุเหนือสิจบมวยขันมุนกา
ตั้งใจฟังแล้วนะกูเปียง
อา
อายุกูเด็กปีกูคือกบ
มึงเห็นว่านี่พี่น้องข้าเจ้าออกจากบ้านข้าเจ้าหนาวไปไหนมึงว่าข้าเจ้าบ้านถามฟังมาแล้ว มาหอดเร็วหมอรับก็ไม่ได้ฟังหัวหน้ารับเร็วรับก็ว่าจบก่อนเป็นร้อยสองร้อยผมว่าจ้างมาเบิกเป็นปีหัวเบิกได้อีห่า
เขาไม่ต้องบอก เขาไม่ต้องบอกกันได้
หนาวกว่านี้กูว่าแม่บ้านต่อจืด
เขาไม่ต้องบอกไปได้
อ้าว
ฟังแล้ว
โลกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มบ่มีหูเขาหูออกบ่มีหูขึ้นหูลง
อีห่านี่มันยังจะมาควักเอากู
กูควักจะมาปวดขา
แม่งเดี๋ยวขาควักอี
โบล่ำกะล่ำโบลงแพกะลงแพ
แม่น
บ่มีสมาธิสิไปสิมาเอาลง
ไอ้สิมีสมาธิแล้วเนาะ
เอามึงจ้างไผเยอะ
กูอยู่สองทาง
อีห่านี่เปลี่ยนสีกันเกียอันกระบอกมาโลดอีหยังก็ผู้แพ้กับแพ้ผู้ล่ำกับล่ำเฮ้ยเดี๋ยวบังล่ำมาสั่นลงหน้าลงหลังไม่น้อง
แม่น มันบ่ได้หลง ลำให้เพิ่นฟังหลายๆก่อน
โอ้ยอย่ามาอ้างแต่มันไม่ได้ลง
เนาะ
ง่วงไปถามบักปักเป้าฮอดใส่แล้วฮือ
เอาเว้าไปเว้ามามันก็ลืมก็ต้องถามตัว
เว้ยอีจือมึงเห็นมั้ยอันจ้างมายืนอยู่ข้างๆนั่นจ้างมาหยัง
ทำมายังไง
จ้างมาทองก่อนรับซอยได้หนน่ะ
แม่นี่บักเป้า
แม่นครับ
ไม่ต้องไปต้องเข้ามาละ จะตายที่
บอกไง
เขามาสมัครตลกจังไรเนี่ยเขาขับรถกูถาม
บอกไง
แต่นายของพ่อหนาพวกนี้
จะไม่เห็นใจมันเลย
ไม่ยากจัง
ไม่อยากเห็นตลกจะได้จะเป็น
คันชีวามาวี่กับว่าคืนมาอากาศมันหนาวนะว่ะ
มันขับรถดีไงมันขับรถตัว นอกเรื่องดีดี
นอกเรื่องเลย
เวลาไผเวลามัน
แม่น
เอา
นี่เวลาของพอสุภเลนออกมาหยัง
แม่น
เว้
พามึงพากล่องมาอย่าง
เอาอีปอบนี่จะให้แท่งไปกันแค่ คันมากูพาออกมามันคือยางแล้วคนกูอยู่ข้าสัน
มึงเห็นนะ
นั่นจังสัน
ให้พอแล้วมีมันจบก่อนอธิบายว่าสู่พี่น้องฟัง
โอ้ ย ช่วงของพ่อเนี่ยมันเหมือนแต่แต่พ่อร้องเพลงจบแล้วค่ะ
เอาจบสิบ่ให้เว้าสติ
เว้ากับหูอยู่ดอกแต่ว่านี่เว้าว่าสันหูดับตำไหนน้ำไหลไฟลวงเบ้าลวงเบ้าเลยไม่ดีแม่
แม่ แม่นอยู่
ผีจ้อปากเบ้าเบาคักๆตัว
มาคือว่าดัง
เอามาเว้าสู่เพิ่นฟังว่าเฮาเฮ็ดแบบใหม่
แม่
งานโชว์แบบใหม่ล่ำเรื่องใหม่เว้าสู่พี่สู่น้องฟังปีนี้เฮาหยิบผาแดงนางไอ
แม่ ว่า แม่
นี่ตำนานหลักของนางไอนี่มาล่ำสู่พี่น้องฟัง
โอ้ปีนี้เล่าเรื่องผาแดงนั่นไง
แมน
เอา
มิติใหม่ลำเรื่องต่อกร
ดี
อ่า
มิติไม่แบบไหนเบาสู้ฟังในเปียก
เอาไฟเขากับบ่ปิดเขาเล่นไฟแสงสีใส่เฮ็ดโซ่ใส่ฉาก
เอา โอ้เฮ็ด
สากใส่โซ่
ดี
แมน
เออเล่าเรื่องผาแดงนั่นไง
แม่ล่ะ
เอาคือเต้นโตประวุนกินมาสัตว์
ชุดนักร้องชุดชุดนักร้อง
ไม่
ไม่หยัง
พอไปปากบนกิน
ไม่หยังสั่น
ซูเปอร์แมน
ชุดนักร้องผู้ไม่เราตันให้
ซูเปอร์แมนนี่ยังมันเป็นตาหอบ่ขึ้นถึง ปาดคู่ไม่ตัดไทย
แม่น
ใส่เขาเรียกมาคือขักแข็งจึง
คืออย่าง
คืออย่างอีก
กระสอบป้านคุ้มหลักกิโลอีก
บอกเนี่ยดีกว่าหันบริตีน้อย
โอ้ยอย่ามา
น้อย
อย่าไม่หยัง
ยกย่อปอบปั้นคนบ่เป็นบ่ตั้งแต่คือขี่ไก่เกียมกูยังบ่บอกอย่างเลย
ยอมแพ้
อีปอบนี่กันแก
เมื่อเห็นขี่ไก่เกียมบอกยังนี่นี่นี่หลังคา
อุ้ยขาแข็งไม่เป็นตะเขียนจะหน้าไปส้นดีที่ปอบ
สั่งบ่อายเนาะนี่เห็นบ่เพิ่นไล่สดอยู่นี่
แม่
สั่งบ่อายลูกอายเมีย
ผู้ใดไม่ลูกไม่เมีย
นั่นแหละไล่ออกมาที่ขี่เกียมอ่ะลูกเป็นคู่สองสาว
อีหลีติเจ้
เฮ้ย
มึงว่าอายกี่
หนีเป่าเฮา
ตามใจพ่อ
เฮ้ย ตามแต่พ่อจังสั่นแล้วกันเพิ่นเถียงเขาว่าสู่เพิ่นไปจังสี่ตัว
อือ
แต่นายข้างไอ้เป็นพออย่างนี้ละพงนี่ล่ะ
แม่
ว่าเอาพืชแล้วสามมือกับว่าจบ
แม่
ปีนี้กูว่าสิบ่มาเลยได้จือ
มึงคืออะไรมา
กูบ่มีว่องไป
สิไปจังไหนไผก็เขาบารับ คณะไหนคณะไหนเขาก็โทรมาหาพอเบิร์ด
เขาโทษมาหยัง
โทรมาบอกว่ามึงโทรไปสมัครอยู่นะเบิร์ดแต่เบิร์ดบารับ
เอาพระเจ้าคือบาลาม
ปฐมระเบียบเสียงอีสานคณะเมียนบัดทุกๆคณะอยู่ภาคอีสานเพราะว่า
มาบอก
บ่มีคุณภาพ
ว้าดมาบอกคำบอกคักเงี้ย
มึงไปบ่หน่อย
เอาปื๊ด
ถามแล้วรู้ยังไงอะไรอะไร
คันว่าข่อยว่ามีคุณภาพจะไปยังคือรับ
เอ้ คอยไป
ผมมีผู้ตัดสูตร
พอมีคนหาชุด
แม่
กระเทยสองร้อยสามร้อยไปยังจะว่าอยากมันตัด
เขาจ้างเขามาเต้นกันหน่อย
จ้างเขามาเต้น
แม่
บัดแลนไม่อ้อมแม่งูหาแล้วนั่นไปจ้างมันบอก
มันที่เขาได้หน่อย
ที่รถเขา
ถามเมื่อครั้งได้เท่าหน่อย
ไม่หลัง
คิวมันก็คือบอกว่านี่
คิวนอนเกินไหมมันตามไปแท็กซี่ล่ะ ตาตาขังอีเล็กหรอกรถบัสสี่คันหาคันคนกระเทยไปกินเขาเที่ยงเจ้าภาพเลยว่าข้าเจ้าถูกไม่หาละงาน เฮ้ยอุบาทอุเบียดมันตาชุดหญิงมึงว่ากูได้เงินบอกมึงยืมว่า
นายมึงตาชุดเหรอ
แมน
มึงไปแต่เบิกเงินไงเนาะ
สติ เบิกวันที่หนึ่งในวันที่สิบห้าพอดี
เอาที่ท่านเรียงโดดแท้
ไอ้มันเปลี่ยนระบบไหมมึงบ่ได้ยินติหูขอเบิกห้าร้อย
ให้ออกมาอีกก่อนเถอะเว้ยของใจยุ่งเมื่อกี้นี่ เบิกได้ที่สิมาหาวันที่
เออ
ซึ่งกล้าว่าหน่อย
กล้าบ้านตัวกระท่องส่งแชทไปขอเงินมาเบิกเงินมาสั่นสามหมื่นกับบ้าน มึงบอกว่าเพียงจะไหนจะอ่านแชทกู
เห็นอะไร
กูส่งรูปชุดใหม่ไปให้จ้า
รถสามหมื่นเก้า
ว่าที่รถยังไหนบัตรซี่คนมาใส่เบิกคนส่งไปหาสแต็กกัน กูว่าบัตรซี่นั่นกูว่าได้ใส่ โอนเข้าไปไหม เพราะถ้ามันเบิกไม่ได้โอนเข้าไปอีกเป็นอีกรอบสองลงว่า ไม่นานไปเรื่องกูจะย้ายโลกเปลี่ยนหรือว่าค่าใส่ไม่หนึ่งรถเปลี่ยน ไปใส่ละทุกมือขึ้นยังยืนหอบขี้โผล่ยุคเขานี่ อุบัติเอา
จะยามีหลักฐานแค่เพราะว่า
กูว่าตัวลอยเขาสอบเตียนว่าเที่ยงคืนหัวหน้าว่าท่านได้เขาว่านี้บอก มาที่นี่ส่งแชทแล้วบอกให้กูอีกแปดโมงเช้าเจอกันพลัง
พูดนะ
พูนเที่ยงกับว่าท่านได้มา ว่าไปแค่ไหน อีเกเรก็อีเปเปอร์มาสั่นสงาบสงเงยกูอยากได้เงิน
มือไหนก็คือเอาคักออก มือไหนก็
หนีผิดทาง อย่ามาบอกกูเลย
เอา ลูกเลี้ยงแล้วก็ออกกล้องพี่เอง
แย่มา
ยังไงครับอี เดี๋ยวมึงอีบอกไว้มึงไปได้สู้ผู้ใดละมาใส่ค่ะ
คือเมียกู
แม่ มึงใส่เขาแล้วมันคือปะบูแม่ไข่ผีหา โอ้ย บางครั้งกูนึกว่าหมอรับก่อนประยุกต์ก่อนที่
น้อยน้อย
ไม่ยังอีก
เชิด ไอพ่อเล่นแต่ลูกแม่ก็คือหัวดีเลย
จะเล่นจะลงอีก
แม่
ว่าแล้วบั้นปลายชีวิตของพวกลำพอพญาเป็นจังสี่เหรอยี่เกียมึงจับไปเด้อผู้ใดลำพอพญาบั้นปลายชีวิตสิได้เล่นตลกจะได้ตลก ไปยืนรอเลยค่ะเดี๋ยวจะบอกเองนะคะ
รอท่านี้จะท่าน
ไปถ่ายทั้งคุณ
โอเค
ป้าเป้ามึงบอกความเลยยังเห็นเราขึ้นไปนอนเหรอกูหักเรื่องเนี้ยแบบที่นี่
ไม่ได้ครับตัวเพิ่ม
ได้เพิ่มกับว่ายังหรือ โอ้อ้าว อีผัวเอ้ย
ไป ไปใส่
ดูทั้งพี่อี เรามาหมุนกับยางเซ่อีผัวมึงจะได้จะกล้าหมุนหรอวะนี่นี่
สวย
ลากสุดเนี่ยมาใส่ เอาแล้ววายูที่เคยเอาสุดแล้วมาใส่
เขาไปยืนเราก็ไปจังหัน
แล้วบอกว่าไงสันติ
มามาไงดักสวัสดิ์ว่าพื้นเขาแล้ว
มันจะให้จะได้ไปหาบอกพื้นคน
จังแล้วมือเลยไหมเราจะนั่งกับญาติกันดีเลย
ญาติกันที่หยัง
ญาติกันรับเสกต้องกันแหละ
ญาติกันรับเศษ
แอ๊ะ
เฮ็ดได้กินบ้านเสียหยังไป
ไปแดกกองไป
ขากลับ
ในปีชีพครับ ต้องให้ทานไทยไม่แม่นะ
กินพี่เสียเด็ดพี่เสียไม่ตะวัดกะติ
อืม
อีบอกเลยกูเลยว่าไปซื้อมา
ยาเด็กยังอยู่ในแห้งอ่ะ
สัวซ้ำอัดแตงโตจังสี่มันก็คืออยู่ดอกอยู่แต่ว่ามันขาดอย่างหนึ่งวะ
ขายยังไง
เอามันขาดแนวไพ่
ขายยังไง
กูแล้วเห็นที่กูแต่งตัวนี่กูยังมีแนวไพ่มา
ยาเด็ก
เอา ขาลอยๆเมย์เป็นยังไงเร็ว พี่น้องเอ้ยบอกที่นี่เคยแต่ก้อนข่อยพ่อแม่เห็นว่ามีลูกสองคนสามคนพอยังไม่ได้เศร้าเป็นบ้าบ้าน ทหารที่ทหารกลับก็ไม่ออกแต่ทหารพอก็แม่คุ้มเอาเมีย เห็นว่ายานเมียที่หนึ่งเมียของที่ต้องเมียผัวสามลูกหลานเดินผู้เนี่ย จะไม่อยากขับอย่างเองต้องไปไปหาแนวไพ่กับเป็นประเทศตรงนี้แนวไพ่ตั้งข่อยแนวไพ่กับเราไม่รู้เจ้าสีกล้าไหนไม่งานน้ำกด ไม่ข่อยข่อยว่ากล้าไหนงานน้ำกดมาสอนแจ้งจังสีโอ้บาทโอ้เบียบอกเอาสอนไปกับเจ้าเจ็ดวันเอา นายทำอะไรในโอ้บาทโอ้บาท อีป้าพาหนามือ
กัน
หนักแล้วสั่นเลย กูให้มึงไปหาแนวไพ่
ถ้ากูมาพายกูไม่ได้แบก
โอ้ยคือมึงไปเห็นแต่คนสมัครเสมอแม่งแท้
โอ้ยฉลาดกับพักกันแท้
อันไพ่นั่นกูหมายก็แบบไพ่กระเป๋า
แค่กระเป๋าอะไร
มึงไพ่มาหาพอมึงติซุ่มไก่ ตะกี้เลี้ยงไก่ตะกี้คือมีซุ่ม
ไก่ตีกูเลี้ยงไก่ตีหมดแล้ว
ตะกี้เลี้ยงไก่ตี ซุ่มมือนี่ดิ
มันขาดทุนกูเลยซ้ำอยาก
มันก็สิขาดทุน
ไก่กูไปเตะกล้วยเขาขาหัก
ก็
ไก่เตะกล้วยเขาขาหักเสียเงินสามหมื่น
ไก่มึงไปเตะกล้วยเอาขาหักเสียเงินสามหมื่นไก่พันนี้หัง
เลี้ยงหางทำ บ่เป็นตะรวยแบบนี้นะกระไรนะ
เฮ็ดหยังกับว่ารวยหรอกหากินน้ำไก่มึงสิมารวยเองแค่ไหน
คือเรียกมันคู่ก็มันถือสี่สิบหกของหกสิบเอ็ด
สัวซ้ำเอาจังซี่กูสิพามึงหาเงินเอง
หาเงิน
เดี๋ยวนี้กูรับงานไปแล้ว
อายุค่ะ
พอมึงที ที่เป็นตาจุกค่ายจะไหน งานง่ายก็นั่นเดี๋ยวนี้มีสองยูทูบมาติดจอกูไว้เขาอยากทายผีหรอก
ช่องไทยผี
เออ
ช่องของไทยเลย
ขอดข้าวสารสิ
ทางเจ็ด
แม่
ใครได้ใครกูมึงซื้อมือกูมึงซื้อมือกูคนว่าซื้อมือกูยานซื้อมือกูเม่นไปดูเขาเป็นที่กู
หาหลวกมึงมึงจะมามึงเป็นเอฟซีเขา
นะ
เดี๋ยวจะมองพ่อสักษาเขาบอกว่าออกว่าสุดอีกเขาสินะ เดี๋ยวนี้มันมาจากไวพันหา
มากูไปนั่นไม่นาน
กูให้มึงได้พันหนึ่ง
กูก็ดีแต่ได้
เอ้ย
ไอ้กูเห็นยังไงกูเป็นยังกูก็เป็นแบบนั้น
กูเสียมึงเป็นผี
เอากูกูบอกให้ตายเลยน้อย
ว้ายสิไปตายนี่จะได้จะมากูสิพามึงหัวเอาเงินมา
เอาเงินขาว
เออพอดีมึงเอาซุ่มไก่มากเลยมาหรอเขาสมมติมาซุ่มเขาหัวไม่ได้มาซุ่มนี่เป็นโคตรผีหรอก
เขาดีเสียอยู่ขนาดนั้น
เอาโคตรเทียนยังไงตาแล้วเหลือจะนี่ยันกูตัวไงก็อย่างนี้
เป็นว่า
เออเอาเรื่องกูตัวก็หนึ่งก็ต้องห่วงเนี่ยมันมาให้มึงเขาเรื่องซุ่มแต่ว่าอันดับแรกต้องแต่งซุ่มเป็นโคตรซะเกิน
เอา
เอาแต่งซุ่ม
แล้วยังไง
เสียงโทรศัพท์กู
โทรศัพท์แม่มาโบราณแท้
เอออีผัวมึงหาลากพอยังถูกตั้งไว้ว่าตาย
พอเปลี่ยนกับเปลี่ยนเลยเด้อ
เราพ่อตายว่าไอ้เมา
เสียงโทรศัพท์กูมึงมารับใส่หาเมียงหยัง
มันไม่มากินนะ
กูบอกเนี่ยฝากแจ้งตุ้มหาเขาที่ก็ไม่ แจ้งตุ้มหา มาโทรมาเลยฝากแจ้งตุ้ม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
จ้ามันเบอร์พ่อลุงหน่อยว่าจ้านี่
เอามึงเคยถือเตะปากปะ ซื้อแต่ถือแต่คำน้ำหนาน่ะมันผิด
เอ้าถือคนอยู่วะนี่
ถือก็ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้านี่
โอ้ฉันอาบน้ำยุค่ะ
เอ้าว่าเป็นแต่แล้วง่ายจี
เอาจังสีนะคะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมโทรกลับ เอา ห่างหลวงเลย กูบอกให้มึงแต่งซูมมึงมาบอกภาษาญี่ปุ่นทำเองมึงหยัง
กูเลยบอกญี่ปุ่น
ไม่หยังสั่น
ให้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 
นั่นล่ะภาษาญี่ปุ่น
พ่อไปญี่ปุ่น
ไม่หยังสั่น
ให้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 
อีห่าเอ้ยนั่นล่ะเข้ามาภาษาญี่ปุ่น
พ่อไปญี่ปุ่น
ไม่หยัง
ให้ของญี่ปุ่น
ให้ให้ไปตาใส
ให้ในทรง
เอา มึงเอาแม่มึงไปอยากจะบอกไปวันก่อน
กูเปล่าแบบนี้เห็น
ว้ายบ่สร้างมาบัดนี้
ให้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 
ป้าเข้าไปที่ซุ้มมันโทรมาเดี๋ยวป้าเข้าไปที่ซุ้มเออ
ให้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 
พันหนึ่ง
พันหนึ่
เออ
ให้กับให้
เฝ้าเข้าไปแล้วเขาโทษไหมหัวบอกครับ
ให้
เอาเรื่องซุ่ม ไอ้เล็กสีมากกว่าน่ะเอา เอา เอาโลกกวักก็กวักกูสามารถพอเฮ้ยฝึกสมาธิ
มาไม่ขับอะไร
โอ้ยไม่สิเขาได้เมจะได้เอาหัวมุกอาจจะตาน้อยโอ้มาวันนี้ไหม
ให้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 
เมื่อซุ่มคืนมึงจะมาใกล้กูเหรอ เมื่อซุ่มคืน
ลุงนังลุงนังลุงนังให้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 
เออจ่อแม่มันหีใจเลยนะ
ให้ ให้
เขาได้ซุ่ม อ่ะไม่หยังอีบันไม่หยัง
ไง ที่ชุบในภาษาหีกูบ่า
โอ้ยให้มันสักจึ๊บ เลือดไหลบุญบุญแต่ว่ามันสักอีปอบ กูบ้าเข้าไป
กูฉลาดกูฉลาดแล้ว
สัวซ้ำกันหรอกกูบาดกูเบียดกันซะ เอาโอ้ย โอ้ย โอ้ย เออให้ก่อนมีกูแม่มึง มึงก็ สร้าง
เขาจีโทรมาอยู่บ่
เอาโทรมากับว่าต้องรับกูแจ้งสุดครับ
แต่โทรมาให้ดีไง
โทรมากับว่าต้องรับ รับต้องรับ
ไหนไหนเอาเด็กๆ ไอ้แล้วเขาแจ้งซุมอยู่
ฮัลโหลเออ
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
ค่ะอัดเต็งซุมอยู่บ่
เอาเอา จะได้ยินมาจากสันติ
เราพอได้ยินมาจังสี่เดียว
โอ้ยบอยแม่บางหันหลาเฉลี่ยโทรศัพท์เออเออเออ
เอ้าเสียงหลานเจ้าตีบ้าง
แม่กับแม่
โอ้ยเสียงหลานจะได้มาเสียงเถ่าครับเนี่ย
ไม่เถ่าจะได้มันปัญญาร้อนไหมเนาะ
อันนี้ที่ยังอยู่นะจ้านี่
โอ้ยให้เขาหนีเขา โอ้พ่อแม่ อาจารย์ทรายเขาดู
เอ้าบางนึงก็ว่าอาบน้ำอยู่ขนาด
เอาไปว่าจะสติ
แล้วก็ว่าจังสี่เร็ว
โอ้ยไว้หันนั่นนี่ไอ้คือจังสีสารข้าวห้องน้ำฉันอยู่ไกลกว่าฉันเลยอาบน้ำจังทรายเขาเออเออเออ
โอ้ก็เป็นเรื่องง่ายจี
เอาจังสีนะคะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวหนูโทรกลับ โอ้ยให้กูเก่าแค่ก่อน
ให้ให้คุยดีแล้วพันได้ไหม
โอ้ย อีผากยอกหนาเว้ยมึง มึงไปรับโทรศัพท์หาแม่มึงหยัง
ต้องอยากเขาถ่ายโดน
เอาไปเป็นพี่น้องข้างแม่มึงดิ โอ้บาดโอ้เดียขัดซะเอาจื้อ ถอไปตรงนี้สุดจะสีคือผีอะไรฮะแต่ว่าขาดอย่างหนึ่งปะ
ถ่ายหนังนอน
หนาว่าคือผีไปใด
กูสวยนะ
เอามาสีแดงหนาให้เอาเอา
นี่แหละ
เราแดงหนาซะก่อน
มีการแข่งหนาเก้า
วายว่าต้องห่วงมันเกิดที่กูนี่ละข้างแดงหนา
ไม่ได้หรอก
อย่าง
กูตั้งแข่งหนาเก้าบ่า
โอ้ยแต่สร้างแดงหนาดีกว่า
แข่งหนาเก้ากูเสียอยู่หรอก
เอากูเสียมึงไปอ่ะ
ว่ากูว่า
รับตาขึ้น
และขาลง
เอา บอกแล้วว่าอย่าบ้าโดน รับตาลงดีๆสิแจ้งหน้าให้ รับตาลงแม่ก็จะก้มหน้าขึ้นเนี่ย
ก้มหน้าลงหรือก้มหน้าขึ้น
ก้มหน้าขึ้นโอ้ก้ม เออไหนละ ที่บอกเอาหนึ่งสอง
ยังไงเนี่ยของหูกูได้ อยากให้มาได้ให้สิ นะ
ขาให้พองถึงแจ้งหน้าที่บอก เอาไหม นี่มึงเห็นหูหลอด รับตา หนึ่งสอง
ยังไง
แจ้งหน้า
เราเป็นหนักคือว่าใจคือบ้านกู
เอากระไทยกับแจ้งหน้าก็กระไทยกับเย็นที่กว่า ไม่ทำสกุลไม่เอาแจ้งหน้าเลยที่หามึง คาราเมนคือหัวของความกัง อีกรอบนึงสุดท้ายสุดท้ายแล้ว เมื่อตากันใหญ่ แม่ เพราะคือคือขาดแก่ที่เขาเหี้ยถึงเจือ โอ๊ย
ไม่
ไม่หนัง
กูแสบนะ
เอาเพราะเสียก็ได้แป้งเย็นก็กี่เนี้ย
ยี่ห้ออะไร
เภสัช
โอ้ยสัตว์
จืด หน้าคือผีแล้วมึงหลอกเป็นบ่
ดอกไปเลยนะ
เอาหลอกให้กูเบิ่งให้ก่อนมันสิมาเลย
ไอ้กูหลอกไอ้บ้างอะ
เออหลอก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 ไปเลย
มึงอย่าชอบนะ
เออหลอกหลอก แล้วก็หลอก
กูกูกู
ว่า
กูชอบ
ไม่ชอบเมย์แต่ผีหลอกกันในว่ากูกูกูว่าไม่ได้หน่อยหยอกกัน หลอกว่าเป็นแต่ว่าหลอกสิหลอกให้บ้าง
มึงหลอกเป็นหรอ
บ้างกูสิหลอกให้บ้างมึงตัวอย่างเด้อ
อ่ะหลอกกูวะ
เอาอีเจี๊ยมันก็อยู่ซื่อๆอยู่
กูชอบ
ชอบไม่นี่คือว่าปากว่าจริง
กูชอบมาแม่งติดลงลงคือ กูกระยานค่ะ
ญาติญาติเองยังอยู่ซื่อๆอีกว่าเอ้ย
ชอบ
กูปากกูเนี่ยอีจืดขันมันมากกูบอกให้หลอกมึงแกหลอกเด้อ
บอกกูนะ
เออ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  ปากนั่งไหน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
จ้า
หอดใส่ละคะ
โอ้ยฉันมาหอดตีนบ้านจะโดนละจ้าเนี่ย
เอาหอดตีบ้านแล้ว
แม่นค่ะ
เจ้าเห็นสี่แยกบ่
เห็นอยู่ค่ะ
โอ้เจ้าเห็นสี่แยกจะเป็นบ่
แม่นค่ะ
ถ้าเห็นสี่แยกเจ้าเลี้ยวซ้ายมาทางขวาเจ้าสิพ่อข่อย
ไม่ มันเลี้ยวไปทางไหนล่ะเลี้ยวซ้ายไปทางขวากันเนี่ย
เห็นที่จังฉันมาหะละ
โอ้เรื่องเลี้ยวเรื่องละจ้าเนี่ย
เห็นฉันไป
เห็นอยู่ค่ะ
เอาอะฉันก็ไม่ได้เห็นเจ้า
เอาก็บอกเห็นละเจ้าบ่งวกหน้าแม่นะ
ว่าไปทางไหน
อุ้ยตายแล้วเพื่อนๆได้เลยสดขา ผีนี่จริงครับพี่น้องครับปอบเขาคักๆ
อีหามันก็เป็นปอบ
ไม่หยังขนาด
หากอบ
นะก็จะได้มาเบาตาเลยเอ็นเอ็นนี่
อีหา
โคตรโพ
เอามาเลี้ยงวัวเลี้ยงกล้วยไปจะมาลงไปข้างล่างจูงมาหยังกล้วยเท่านี้
เอา เจ๊เจ้าลาขอยมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายวะเนี่ย
เอาจูงกล้วยมากว่าไม่เสียหัน
โอ้ยมันโมแมนดอกเนี่ย
แม่หยังกัน
น้องสาวข่อยคักๆตัวเนี่ย
น้องสาว
เออ
ปาดอย่างมากเดี๋ยวมาไกลๆกูเรื่องมาผ้าสร้างเล่ร่อนมาหาของ
ปอบนี่ก็คือสร้างเขาก็ว่าคือสร้างอีนี่ล่ะไม่หยังล่ะ
อยากเรียนสไลเดอร์
โอ้ มึงกับเบิ่งคุณมึงเนี่ยมึงบ่ยันของเพิ่นทั้งสติ
อีปอบเอ้ยจะได้จะมากล้าไปเล่นสไลเดอร์
โคตรโพ เออ
ของมึงกับผมไปหาในนางคิดสารนรงค์ผู้อีปอบ
สวัสดิ์สะดอก
มันบ่มีดอกสวรรค์ที่แต่นรก
อันน้องสาวข่อยมันเป็นบ้าทั้งเป็นบ้าทั้งเป็นปัญญาอ่อนซะนี่
น้องสาวเจ้า
คือ
เป็นบ้า
เมียน
มีเอ้ยถ้าไม่แน่สูบเองยังมันคือเขียนขาดแขนน้ำเมาสิ
จะว่าดิแสดงว่าผีบังตาข่อยคักๆแน่ๆนี่เป็น ที่จริงมันเป็นก้นที่ผีบังตาข่อยข่อยเห็นเป็นซุ้มมันมาเนี่ย
โอ้ยเบิด แม่ผีบางตาเจ้าโอ้ยเบิดแล้วเราอยากสูบผู้เนาะ
เป็นอย่างก็ห่วงแต่อยากสูบแค่นั้นโอ้ยเพื่อนเพื่อนขา เพื่อนเพื่อนนี่ไอ้สดเห็นเป็นพ้นพี่หลอกคือฉันว่าขาตอนเนี่ย
แม่มึงถามคนได้สดมึง
อันนี้เป็นพ้นพี่หลอกคอมเมนต์มาหลายๆเลยจ้า
เฮ้ยมีคนคนคอมเมนต์แต่ว่าบุ
โอ้ยคนคอมเมนต์บอกหลายหนึ่ง
เขามาจากไหนเนาะ
ก็มาจังสี่ล่ะ
ว่า
สุ่ม สุ่มจังไหนกันได้ว่าพ้นพี่หลอกก็ว่าถือหูฉันบอกถิ่มนะจ้าเนี่ย
คนสมัคร
บาสเกียรติเอฟซีขาประจำคอยกับมาคอมเมนต์ตัวเนี่ย
อีจื้อไหน
ชื่อขาลอยเรื่องใกล้ตีนี่ไหม
ออกเรื่องอะไรได้ตี
เออ
แต่นายครับ
คอมเมนต์ไว้เอาผู้ว่าจังสี่วะเนี่ย
มันมาจากไหน
อยากไปหาจังพะนะเอาเจ้าอยู่ใส่ละเกที่ข้าเจ้าขึ้นฮอดข่อยเจ้าก็มาหาข่อยที่เรา
เอา
เอาเจอเจ้าว่าจังสี่วะเนี่ย
มันมาจากไหนอีก
อยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ไปไม่ได้ มึงไปคอมเมนต์
เอาเองเหรอเอาไม่ไปจำไม่ไปจำไม่กด
เกเยอะเจ้าว่าเจ้าอยู่ใกล้ๆข่อยก็มาหาข่อยได้แล้วข่อยสิแจกเสียเอฟซีนี่แล้วเนี่ย
เอาเสียกันเสียพอ กูบอกลูกเดือดมึง
โอ้ยเดี๋ยวตอบคอมเมนต์แล้วจะบาด
แย่ไปก่อนบ้านนี่
ไม่หยัง
พวกเรากูจะแตกกัน
ยังแตกเลยนี่
อย่างตายก็
ยังตายแตกจะได้บ้านเมียเขาหนาวก็รอ ใส่ก็นั่นออกมาหลอกแต่ผีกระไร
เจ้าอย่าพ่อผีหลอก
แม่นค่ะ
เจ้าเพี้ยนบอกว่าพ่อมาเกิดสามบอกจะมาได้พ่อผีหลอก
ผีจะออกจากโพดนี่แหละว่า
เออมันจะออกจากพ่อเลยไปก่อน
แต่เบิ่งผีหลอกน้ำกันพี่น้องถ่ายจะเข้าแล้วค่ะ
ได้โอกาสแล้วอีหามึงไปผู้เดียวแล้วหลอกไปเลย หลอกเลยหลอกเลย หลอกหลอกเอาไปนะ ถูก พูด บอกไปเอง
ใส่ผีก็บอกแม่จะเคลียร์แล้วเนี่ย
เอ้าผมไม่ได้เห็นรถผี
ว่าท่านเห็นผีอยู่เนี่ย
โอ้ยมันจะได้ออกแล้ว
เป็นยังไง เอาเป็นยังไงบ้าง ผีหลอกแม่มึงถึงว่าท่านพ่อผีได้เทีย
ปาก
ไอ้จืดจืดมันอยู่พูดเดี๋ยวหลอกได้หลอกได้ เอาอีก
ยัดไปหัวขาดหลอกวะ เนี่ย คุณจะเอ๋พ่อจะเอ๋
ใส่ผีก็บอกแม่จะเคลียร์แล้ว
ทำไมท่านเห็นรถผี
ว่าท่านเห็นผีอยู่เนี่ย
ท่านหลอกน้องมึงจะมาสาบานน้องหัน
มึงเป็นยังไง
จ้าทุกผีหลอก
ผีแม่มึงถึงว่าท่านพ่อได้เคลียร์อยู่เนี่ย มันก็คือตัวเองที่อีปอบ
ดอกสุดท้ายหลอกเอามันจะสู้ขวัญหลอกได้อีก
แม่
พูดอีปอบมันหลอกคือกันหลอกคือโคตาหมูก็ผี
แม่มันนี่ ไก่กูก็ว่ามันกูขังแม่ลูกไก่แม่ลูกอ่อนอะไรอยู่นะ เป็นหมาตัวไหนไม่เอาไปทางไหนหนอ บักเธอนี่มันไปทางไหนเนาะไก่ขี่ไปเยี่ยมไปบ้านเหรอ บักเธอ บักห้าตับตับตับปอน ไก่ขี่ไปเยี่ยมไปบ้านหมดแล้ว พ่อก็ต้องไปไหน เอากลับบ้านเดี๋ยวนี้
กูพี่
เนี่ยกูมาจากไหน
อีห่าเอ้ยมึงตัวกูบอกว่าไง
ที่ไม่ได้กินในวันว่าแก่นะคือ
มึงไม่แก่เราที่นี่
ทำไมมามึงตัวกูเลยแล้วกูมาอยู่เฮือน
หัวเองเลยเนี่ยของกูจะยากอย่างนี้
บอกว่ากูมาเห็นกูละกันแล้วเลย
เอาจะสิ
มันเป็นแต่สร้างเป็นแต่ญาติอะไร
อยากจะสั่งออกไปนี่แล้วกัน ออกไปนี่แล้วกัน
เขามาจะ
อย่าไป
ชูมันแข็งอะไร เขามาเรื่องจากเรื่องมันจะมีเขาแข็ง ที่ชนะกูหลายตอน
อีเจ้า มึงตัวสิ มึงไปกินยามาตัว
ข้างล่าง
มีตัวเสียตา
เขาเป็นกัน
เอา
ยังไง
อีพี่บ้า
เอาแล้ว
เอาแม่
เอาบอกมันดีๆ
เอาแม่
ลูกไปบอกมันลูกไปบอกมันดีๆลูกไปบอกมันดีๆลูกไปบอกมัน ไม่ได้ มา
ไปยังหามาเลย
นี่เราไปใช้ พ่อกูไหน พ่อ เอาอย่าพ่ออย่าพ่อนะ
มันเสียงยังมันพูดบ้าเพื่ออะไร
มึงเป็นยังไง
อยากเอาอยากเอาแม่มึงถึงกินมาแต่เยี่ยมมาแห้งเหรอ เป็นยังไง โอ้ย อยากจะเขาที่พระเจ้าและดวงพระหุ่นเจ้าของมันไปใส่ละอีเขาโพดมามึงหัน อยู่เขาโพ มันผีไปใช้หรอ ว่ามึงจะเป็นบ้าอะไรของมันไปใช้แท้แล้วนี่ ยุใส่เลยนี่ มันอยู่ใส่แท้เอาดีๆเล่ามากก็น่ะ
มันก็อยาก
เนี่ยมันจะมีอะไรที่บอก
อยากเมื่อเฮียไหนเมียกูสิล่ะ
โอ้
โอ้
เอาเงิน
เอ็น้อย เอ็น้อย
เพื่อนกูหาแม่มีเจอกูมาแล้ว มึงเอ้ยเพื่อนเสือดูแล้วกันสองคน
เอ็น้อยเบิ่งเกียงบินก็น่ะ
ไอ้เรื่องต้องอยู่ที่หา
โอ้
เอาอะไรมา
มาตัวคักตัวเนี่ย ให้ถามคักๆนี่ถอด
ถามยัง
ใส่ผีหลอกเดี๋ยวนี้
นี่ผีไหมเนาะ
เนี่ย
นะ
มันก็อยากเมื่อ
ไปใส่เนี่ย ป้าโธมาได้แค่พวกหัวกูว่ามึงอีจื้อขาลอยมันก่อน
ตัวจังไหน
กูสงสัยแต่แต่มึงว่าซุ่มเป็นโพดแล้วเป็นโพดแล้ว
เป็นตรงไหน
กูเอ๊ะไงแล้วมันมาอยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ไปไม่ได้
ว่าเรียนมาไหน ว่าระวัง
เอาเงินหมื่นกูมากเลยเนี่ย
หลอกมันหลอกมันมือหลอก
เออ
หลอกมือจังไหนเงินมันมูตัวใส่หมดเลย
ใส่ก็ไปใส่ใส่เงินเนี่ย
เอาอีบอกก็อีลูกแม่ไปกูเติมสล็อตให้หมดแล้ว
โอ้ยอยากใส่จะต้องปันสัตว์ ใส่พี่หลอกพี่หลอกมาทำไม
มึงกับพ่อผี
มาตายพี่หลอกก็ต้องว่าพี่หลอก
มึงไปเบิ่งโพ้นเด้อไม่ได้โพ้น
ไปหยัง
ผีหลอกสิหลอกมึงเลยสู้ขวได้บ้านของเอ้ยมึงเอาปีแล้วก็มาเลยจะลองมึงเลยสู้ขวหลอก
ป้าโธ่มาได้แท้ตัวกูว่าอีจื้อขาลอยมันบ่นี่ หลอกแม่ผี นี่ นี่ ขึ้นมากูสิเสียมึงที
เชิญ เชิญ
หลอกอีกแล้วนะผี นี่
พอ
ป้าโธ่สิมาปลอมตัวเป็นนี่ละพ้องมาที
พอได้ดิ
โอ้มาเห็ดคือครับแท้
พอพอได้ดิ
พออะไรอีก
พอมึงได้ดิ
ป้าโธ่เรียนแบบฮอดเสียงเล่าว่ะเสียงเล่ากระเทียม
คอ
เป็นหยัง
วีระพงษ์ได้ดิคอร์ดวีระพงษ์ มึงเสือบ่บัด
วีระพงษ์
พอมึงได้ดิ
กับว่าอยู่เห็นคือครับ
โอ้
และแน่นอนนะครับจากทีมงานศิลปิน